อาจารย์เถิงเขามาไก่เลยเป็นตื่นเต้นเนาะ เป็นตื่นเต้นเป็นยังไงดอก ฮะ ย้ำมาอีกวะ หลายเดือนเนี่ยได้ครับบ่ได้จับไม่บ่ได้ คันไม่หลงใสก็บ่ว่ากันเนาะ และเธอมีผัวอยู่แล้ว เป็นอย่างเย็นให้ชายลง บอกไอ้มาตามตรง บอกว่ายังดอกพ่อ น้อย นี่มาคอยตัวไอ้บอกว่าบ่มีไผ จนตัวไอ้นี่หลงเสือ หากเปิดใจบ่เหลือจังได้เห็นจังในหัวมีผัวสอน ก่อนพี่ชาย และจังเป็นเฮ็ดที่อายระทมทุกข์น้อยเหงา มักเมียเขาเบิดใจ เหตุจังไหนสิลืมได้ ทางหลังโศกันอย่างนี้ <laughs> อ้าว อันนี้ก็ช่องทางหนึ่งบอก ของผู้ใดโอ้เปิดของ สุขใจแรกฉันได้คบเธอ ได้รักเธอฉันนี่สุขยิ่ง นะฉันก็รู้ว่าเธอก็รักว่าเธอก็รักรักฉันเหมือนกัน สองเราสองคนหนึ่งใจ ยิ่งชิดใกล้เราก็ยิ่งผูกพัน ความรักเราเริ่มเบ่งบานบันดังสวรรค์พร้อมใจยินดี ต่อมาได้รู้ความจริง ทุกทุกสิ่งฉันจึงช้ำชีวิตรู้เห็นว่าผัวเธอมีไม่รู้จะทำไงดีเพราะตัวฉันนี้รักเธอแล้วหมดใจ กรรมของอายหรือเว้นของเธอเนี่ยมาพอเพียงผ่านกรรมของอายหรือเว้นของเธอเนี่ยมาพอเพียงผ่านได้ฮักกันซ้ำนี้แล้วลารังขันชนคิดอ่อนต่อละน้ำแต่เมียเขาลงเมามัวเธอเบิดแล้วใจใช่แป้วเมื่อย่ำมาเห็นละมาหูข้างแน่อุกใจข้างแท้บ่มีมือสางเศร้าหัวเจ้าละมีคู่นอนเตียงผัวนอนเฮียงบ่มีวันเว้นเป็นจังเด้จังเสียเวลามาบอกคักพี่ไม่เฮ็ดจังสี่เสียโหกคักลา มารักฉันทำไม รักทำไมรักฉันทำไมเธอก็รู้เธอมีคู่ใจ รักฉัน นี่เพื่ออะไร มารักทำไม ให้ฉันตรอมตรม ข่มใจ ให้ลืมตัวเธอยังรักละเมอทุกวันทุกคืนที่รักที่รักของคนอื่นรู้ไหม ฉันนอนเสื่นต้องข่มใจฝืนตัดจากใจ เรา ไม่เงาบ่มีโซจืนไม่เงาบ่มีโซจืนวันคืนบ่เป็นแต่อยู่ต่อพี่ชายเป็นเพียงแค่โซ่ยันชาวบ้านแม่นพนันต้องจบกันสัมพันธ์ที่มีตัวหนีมาสายเกินไปรักเพียงใดต้องตัดใจจากเจ้า คิดถึงบ่เศร้า เมียเขา เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวสิบังอาจารย์มอดเด้ <laughs> จีบสาวหน้าฮ้านครับก่อนต่อไปครับ พี่น้องเข้ามา ติดตาม ครับรับชมรับฟัง นะครับ ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับ พี่น้องได้ฟังน้ำกันก่อนไหนเนี่ยล่ะ ก่อนไหนเนี่ยเบิ้งให้เนี่ย สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผ่นอมีไผ่นอคนที่มาเป็นคู่มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่พี่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยังหากว่ายังให้ส่งซิกตอบมาเป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนนั่งข้างเขาเป็นแฟนหรือหมู่ยังบ่มีคู่หรือว่ามีคนชองอายเฝ้ามองมองแล้วก็มองส่งสายตามองจนหลงฮอดก่อนลำพ่ออยากโดดเวทีไปเว้านำหากสาวฟังลำคิดอยากขอเบอร์โทรโพดพะโลดแท้ละน้อใจ เห็นสาวใดก็บ่คือเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีไอเป็นกระเตอกระเตินอยากเว้าน้ำเพิ่นเดผู้สาวคน งาม โอ้ยเสียงแสกหวานละ อ่ะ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  ตาวันช่ำผู้สาวฟังลำมีสู่ละบ่มีแฟนละบ่จะขอเอาไว้ทำรักต้องห้ามหรือว่าพี่มีสิทธิ์ขอสมัครเป็นมิตรได้หนังเฮียงเคียงเจ้าหอดยามเศร้า วงอายสิมาหอดยามนาหยุดวงอายสิแวได้บ่สาวส่งยิ้มบอกแน่หรือเจ้าบอกแค่เลยผู้บ่าวหมอ ลำ ยอมใจซ้ำย้อนสาวฟังลำตัวไอ้บ่ว่าหัวใจซ้ำย้อนสาวฟังลำตัวไอ้บ่ว่ามีงานเธอน่ะอย่าลืมเด้อสุวงภาละทรงคงในสุเพิ่นแก้มเปิ้นเวินแฟนเข้าสู่พีอยากตอนเวที ไปน้ำเจ้า ขึ้นหอดสาวฟังลำครับ เนาะ ผู้ใดอยากฟังก็ได้ก็ เม่นมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อพี่น้องครับมาเบิงมาชม นะครับผม มันขึ้นวางในบุล่ะ ยกวงกลับมาร่วมงานบุญบ้านน้องอีกทีหวังพบคนดีหน้าเวทีเหมือนปีก่อนมา อายออกมาลำอยากย้ำคำเคยสัญญาก้มส่องมองหาเจ้าคงบ่มา ฟังลำ หนีไปกำไปทำงานใส่ชุดไม้หน่อยบ่ข่าวหนีไปกำไปทำงานใส่ชุดไม้หน่อยบ่ข่าวเย็นลมหนาวภาษาพัดบนหนีไปสนอยู่ใส ทำไมเจ้าบ่มาฟังลำหรือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามผับเพื่อชีวิตพระเอกหมอลำสาวชุดดำเพิ่นฟังบ่ติดบ่คือหนุ่มเพื่อชีวิตหมดสิทธิ์ได้ปองคนงาม